สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับครับก็มาตามกันต่อเนาะสำหรับแนวทางลาวกาชาดแล้วก็ดาวโจนส์นะครับ ก็ผลออกนะครับของวันที่ห้านะครับของวันที่ห้าเดือนเจ็ด สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับ ผลนี้ออกแปดหกเก้าหนึ่งสามเนาะ ก็เข้าเก้า ใช้สีผิดเนาะนะครับเข้าที่เลขเก้านะครับวิ่งลูด ตัวเจาะเข้าที่เก้าหกผมเป็นผมเป็นเน้นเก้าห้ากับเก้าศูนย์นะครับ ตัวที่เข้าคือเก้าหกนะครับ จุดบินก็เก้าหกเนาะ นะครับ ครับต่อที่ดาวโจนส์นะครับดาวโจนส์แปดสองสี่ศูนย์เจ็ดนะครับก็มาตัวแทนเขาเนาะนะครับ เน้นให้ที่หนึ่งเจ็ดมานะครับเน้นให้ที่เก้าหกมานะครับมันก็มาทั้งสองตัวเลยแต่ตัวนี้มันไม่มาสองตัว มันหนีเลขหนึ่งไปเลขศูนย์ ก็ถือว่าแนวทางของผมหลุดนะครับสำหรับดาวโจนส์เนาะแต่ว่าใครเล่นหนึ่งกับเจ็ดนะครับก็มีโอกาสนะครับ ครับก็ไม่เสียเวลาเนาะก็มาตามกันเลยวันที่หกนะครับ ของกาชาดวันที่หกนะครับดาวโจนส์วันที่เจ็ด วันนี้ขอไปไวหน่อยเนาะผมลงคลิปไม่ทันวันนี้ นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดการคำนวณการวิเคราะห์ตัวเลขนะครับเด็กที่นำมาลงให้ก็น่าจะเป็นไปได้เท่านั้นนะครับไม่มีใครทราบว่าผลจะออกอะไรนะครับ ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ ก็มาดูวันที่หก ครับวันที่หกเดือนเจ็ดนะครับพศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ลาวกาชาด กับลาวกาชาด ชุดบินวันนี้ผมให้ที่ เจ็ดห้าหนึ่งสองเก้า เจ็ดห้า หนึ่ง สองเก้าวันนี้ผมไม่ได้เรียงเลขเนาะไม่ได้เรียงเลขเด่นนะครับ เลขเด่นนะครับผมให้ที่เลขเจ็ดตัวเดียว นะครับเจ็ดก็ระวังเลขหนึ่งด้วยนะครับ ส่วนตัวที่เจาะ ก็เป็นเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองแล้วก็เจ็ดเก้าจับให้ เจ็ดห้าด้วยเนาะนะครับ เจ็ดห้า เจ็ดหนึ่ง เจ็ดสองแล้วก็เจ็ดเก้า กับสามตัวชุดเดียวนะครับ จับไปที่ เจ็ดหนึ่งมันจะมาด้วยกันหรือเปล่าวันนี้ผมคิดว่ามันน่าจะมีโอกาสมาด้วยกันนะเจ็ดหนึ่งเนี่ย เจ็ดหนึ่ง มันจะเข้าเบิ้ลหรือเปล่าวันนี้ ก็จับไปชุดเดียวเนาะนะครับก็จะเป็น สอง เจ็ดสอง ผมจับไปที่สามเจ็ดสองนะครับ เขียนใหญ่ไปเนาะ สามเจ็ดสองหรือใครจะเล่นสามเจ็ดหนึ่งอีกชุดหนึ่งนะครับ เน้นที่เลขเจ็ดก็ระวังเลขหนึ่ง ก็มีเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดสองนะครับ ที่จับให้ ครับต่อที่ ดาวโจนส์ ชุดวินวันนี้ผมให้ที่ สามสองหนึ่งหกแปด สามสอง หนึ่งหก แปด เลขเด่น เหมือนเดิมชุดเดียวนะครับเลขสาม ก็จับสี่ชุดสามสอง สามหนึ่ง สามหกแล้วก็สามแปด ครับส่วนสามตัวผมจับให้ที่ ห้า สามแปดหรือห้าแปดสามก็ได้นะครับจับไปชุดนี้นะครับ ครับก็ตามนี้นะครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ มีสามแปด สามแปด กับสามหนึ่งนะครับ ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับกับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่หกเดือนเจ็ดพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดนะครับขอให้โชคดีทุกท่านจิบจับตัวไหนไปใช้ก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสวัสดีครับ